โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VPKLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 5ตรงเช้ามืดครับไปดูฟุตบอลบราซิลเซเรียเอนะครับอินเตอร์นาซิองนาอันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอกับฟอร์ตาเลซ่ารองจ่าฝูงอินเตอร์นาซิองนามี 32 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 6 เกมล่าสุด บุกชนะยูเวนตูเด้มา 3-1 นะครับ คืนนี้โรเจอร์มาเชโดกุนซือหมดสิทธิ์ใช้งานราฟาเอลบอเร่กองหน้าทีมชาติโคลอมเบียนะครับที่ติดทีมไปช่วยในการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับถือว่าขาดกำลังหลักไปเลยครับแกนหลักที่เหลือก็โรมิโรบูโตทานาตาติอาโกนะครับมีเวสลีย์ลิเบโรคาบันโยไทเซราเป็นแกนหลักในขณะที่ฟอร์ตาเลซ่า 48 แต้มจากการชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ 4 นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้โบตาโฟโกจากฝูงมา 0-2 นะครับปาโบโบโบดากุนซือชาวอาร์เจนตินครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างโทมัสคาโดนาคุมเกมรับตรงกลางลูคัสกับโทมัสโปเชตติโนนะครับแนวรุกมีบรูโน่โลเปสมอยเซสกองหน้าเป็นลูเซโลกองหน้าตัวเก่งฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยฟอร์ตาเลซ่าบุกชนะ 1-0 นะครับบ้านฟอร์ตาเลซ่าจบ 1-1 ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองอินเตอร์นาซิองนาลเป็นต่อนะครับคืออินเตอร์นาซิองนาลช่วงหลังก็ฟอร์มดีขึ้นนะครับชนะ 2 จาก 3 เกมแต่ว่าฟอร์ตาเลซ่านี่มีถ้าชนะเกมนี้ก็จะแซงโบตาโฟโกขึ้นจากฝูงเหมือนกันแถมอินเตอร์นาซิองนาลไม่มีราฟาเอลบอเร่กองหน้าตัวเก่งที่ไปรับใช้ชาติด้วยนะครับดังนั้นเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจฟอร์ตาเลซ่าทีมเยือนครับจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ฟอร์ตาเลซ่าเป็นคลิวหนังบิ๊กแมตช์ประจำเช้ามืดวันพรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย